มหาชนโนหนึ่งมหาชนโนหนึ่งสังคมดีสตอรี่เดือดมหาชนโนหนึ่งมหาชนโนหนึ่งสังคมดีสตอรี่เดือด
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอาลีนะครับ ผมจะมาแจก แมปการ์ตูนนะครับ เห็นหลายๆคนขอเข้ามา วิธีการติดตั้งนะครับ เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ อันนี้ตัวเกมผม แล้วก็โหลด เดี๋ยวผมโหลดไอ้นี่มาโหลดแมป แป๊บนึงนะฮะ โหลดแมปการ์ตูนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอันนี้นะฮะ แตกไฟล์ ขั้นตอนแรกก็แตกไฟล์ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก แตกไฟล์มา แล้วเจอสองไฟล์นะครับ อันนี้ใส่ลงในตัวเกมได้เลยนะครับ เฮ้ย ใช่ใช่ ใส่ลงในตัวเกมได้เลย ลากลงเลยก็ได้ ลากลงมาเลย ลากลงมาเลยนะครับ ลากลงหมดเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เข้านี่นะครับ โมเดล โมเดลก็ลากลงมาเลยฮะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปลองดูในเกมกันนะครับ เราจะเข้าไปในประเทศมหาชนนะครับ ไป test ในเซิร์ฟมหาชน เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะเป็นการ์ตูนครับผม map การ์ตูน อาคารการ์ตูน ถังขยะลอยฟ้านิดนึง เป็นพวกการ์ตูนนะครับ ถนนดำๆอะไรพวกเนี้ย นอกจาก บางอย่างก็ไม่ได้เป็นการ์ตูนนะ แต่ส่วนมากก็เป็นหมดแหละครับ ต้นมงต้นไม้ก็เป็นการ์ตูน การ์ตูนหมดเลยครับ เหมือนเราวิ่งอยู่ในโลกการ์ตูนนะฮะ โอเคครับผม จบคลิปครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ